อยากมีร่อง 11 เหมือนฝรั่งเขาบ้าง
มาแนะนำการออกกำลังกายหน้าท้อง
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวใช้ลูกบอลเอา การที่เราจะครบ10แล้ว
หนักมากหนักมากหนักมากค่ะตอนนี้
ตอนนี้จะต้องทำเป็นคู่นิดนึง
ค่ะ แล้วถ้าอยู่คนเดียวทำไม่ได้เหรอคะ
ฮะ
อยู่คนเดียว
<laughs>
เก่งยันแบบต้นคอแบบโอ้โหเก่งทั้งตัว
จริงๆต้องไม่เก่งคอนะ
เอาเหรอ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแคทนะคะในรายการฟิตค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปออกกำลังกายค่ะ แล้วก็ทำ activity สนุกๆกันเลยค่ะ ส่วนวันนี้แคทก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากมีร่อง 11 เหมือนฝรั่งเขาบ้าง คือฝรั่งอ่ะเขาแบบมีตูดแล้วใช่ไหม แล้วหน้าท้องเขาว่าเป็นร่อง 11 แบบ ตัดภาพมาที่พุงของดิฉันก่อน ไม่ได้เลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เชิญพี่อาร์ตกันเลยดีกว่าค่ะ ขอต้อนรับพี่อาร์ตค่ะ พี่อาร์ต
ว่า
เมื่อวานไปเจอเล็บมา อยากเป็นสายฝออ่ะ
สายฝอ
ใช่ อยากเอาพุงน้อยๆออก อยากมีร่อง 11 กับเขาบ้าง หรือจะซิกแพคพอได้ปะ
พอไหวอยู่พอไหวอยู่
แล้วร่อง 11 อันไหนมาก่อนกัน
ล่าสุดน่าจะมาก่อน แต่เมื่อกี้เห็นอยู่กับลูกบอล
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำการออกกำลังกายหน้าท้อง
ค่ะ ค่ะ
เราใช้ลูกบอลเอา
เดี๋ยวลูกบอลมันจะใช้อะไรได้ มันก็ดูแบบไม่ได้แบบเล่นวอลเล่อย่างนี้หรอ เล่นวอลเล่อย่างนี้หรอ
อันนี้มันจะใหญ่ไปหรือเปล่าครับสำหรับบอลเล่ครับสำหรับบอลเล่
<laughs> ใหญ่ไปนะ
ใหญ่ไปครับ
โอเค เดี๋ยวจะเป็นยังไงแล้วถ้าออกกำลังกายที่ใช้ลูกบอลเนี่ยจะมีท่าอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะแคทก็พร้อมแล้วพร้อมกับการที่จะมีร่อง 11 นั่นเองมาเริ่มที่ท่าแรกกันเลยดีกว่าค่ะพี่อาร์ต
โอเคพร้อมแล้วใช่ไหมครับน้องแคท
พร้อมแล้วค่ะ
มีลูกบอลนะครับฟุตบอลเนาะก็น้องแคทนั่งลงเอามือวางสองข้าง
ค่ะ นั่งลง ค่ะอย่างนี้
นี้นะครับแล้วค่อยๆยกขา มาวางบนลูกบอล
ค่ะ
โอเคประมาณนี้สองข้าง
ค่ะ
ขึ้นมาวางพยายามวางให้ตรงกลางลูกบอลนิดนึง
ค่ะ
เกร็งลำตัวให้ตรงนะครับ
ต้องเก่งหน้าท้องด้วยไหมคะ
เกร็งหน้าท้องไว้ยกขึ้นมาอีกนิดนึง เริ่มต้นจากหายใจเข้าแล้วหายใจออกดึงเข่าชิดหน้าอก โอเคผ่อนกลับมานะครับ
ค่ะ
อันนี้เวลาทำอย่าให้ลำตัวมันแอ่นมันจะไปโหลดลงหลังแล้วจะเจ็บหลังได้
โอเคค่ะ
เพราะเราต้องการหน้าท้องบริหารหน้าท้องเนาะ
ค่ะ
มาลองทำดู สัก10 ถึง 15 ครั้ง ดี ขออีก3ที่ขออีก3ที่แล้วจะครบ10แล้ว
หนักมากหนักมากหนักมากค่ะตอนนี้
ค่อยๆเอาขาลงทีละข้าง
ถ้าเห็นแคทกลิ้งไม่ต้องกลัวนะคะก็กลิ้งไปพร้อมกับลูกบอลเลยค่ะ
โอเค เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ไม่มีอะไรมากค่ะตอนนี้แน่นแน่นแน่นไปหมดเลย <laughs> ตัวคือพร้อมระเบิดแล้วเฮ้ยแต่ว่าเก่งจริงเก่งแบบช่วงหน้าท้องมาก
ใช่ มันจะโดนหัวไหล่พัดหน้าแล้วก็หน้าท้องทั้งแนวต่อไปท่าที่2 ครับ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็น single squat เป็น back step แล้วก็เราหมุนตัว
ค่ะ
reverse กลับก็คือเดี๋ยวพี่ทำให้ดูก่อน
ค่ะ
บอลถือไว้ระดับหัวไหล่ ถอยขา ไปด้านหลังพร้อมกับย่อ
ค่ะ
แล้วก็บิดลำตัว
ย่อก่อนแล้วหนูค่อยบิดใช่ไหม
ใช่ให้นิ่งพอเสร็จปุ๊บจริงๆมันจะทำพร้อมกัน
ค่ะ
แต่แค่ว่าเราถอยขาให้นิ่ง
อืม
มันจะได้ไม่ล้มก็บิด กลับมา
ค่ะ
ทำสลับซ้ายขวา
ได้ค่ะ
20 ครั้งอ่ะโอเค 1 2 3หายใจเข้า หน้ามองตรงหน้ามองตรงเกร็งหน้าท้องปุ๊บนิ่งไว้ก่อน
นี่
แล้วพอจะยืนขึ้นกลับขึ้นมาหายใจออก ใช่แล้วก็เปลี่ยนข้าง
แกล้งไหมเนี่ยพี่อาร์ต <laughs> ให้ค้าง
ไม่แกล้งไม่แกล้งมาเปลี่ยนข้าง ตบตรงตรงนิ่ง ครับ พยายามทำช้าๆเน้นความรู้สึกที่หน้าท้องต้นขาแล้วก็ก้นนะครับ
ค่ะ
drop ลง สวยงาม ดี เวลาทำก็ระวังนิดนึงนะ
ค่ะ
ถอยขาไปเหมือนเดิมที่ใหญ่ก็เราลงเนี่ยขาด้านหน้าหัวเข่าจะไม่ล้างปลายเท้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาก้าวเรานิ่งแล้วเรา drop หัวเข่าด้านหลังลง
แต่ตอนนี้เก่งมากค่ะเขากลับ
อะไร อะไรเก่งอะไรเก่ง
ขาเก่ง ขาสั่นไปหมดแล้วเนี่ย
โอเค อึ๊บนิ่งก่อนโอเค ครั้งหนึ่งสุดท้าย โอเคเรียบร้อย
ลูกบอลก็เบานะ แต่ทำไมเก่งไปหมดทั้งตัวก็ไม่รู้
ท่าที่สาม
ค่ะ
เราก็อยู่กับลูกบอลเหมือนเดิมง่ายๆ
ค่ะ
แต่ กางขายืนกางขา ชูแขนขึ้นเหมือนศีรษะ
ค่ะ
เริ่มต้นจากเอียงไปด้านข้างหายใจเข้าไปให้สุดโดยที่พยายามล็อกสะโพกให้ตรง ไม่ให้แอนไม่แอนอย่างนี้
ไม่แอนไปใช่ไหม
ไม่แอนสะโพก โอเคสะโพกนิ่งๆหายใจเข้าพอจะกลับมา เกร็งหน้าท้องหายใจออกนิ่ง แล้วเราก็ทำ สลับข้างกัน อันนี้จะต้องทำเป็นคู่นิดนึง
ค่ะ
สัก10
แล้วถ้าอยู่คนเดียวทำไม่ได้เหรอคะ
ฮะ
อยู่คนเดียว
<laughs> โอเค
ค่ะ
ครับผมกางขาครับ 1 2 3หายใจเข้าเอียงลำตัวมา หายใจออกกลับ เรารู้สึกด้านข้างมากขึ้นไหมครับ
ค่ะรู้สึกจริงๆหน้าเก่งแล้วตอนนี้
เพราะเวลาเอียงอย่าพยายามพับลำตัวมาด้านหน้าให้พยายามล็อกปลายตัวเองให้เป็นแนวตรง โอเคเวลาลงค่อยๆแบบยืดให้สุดแล้วนิ่งนิ่งก่อนแล้วก็เริ่มเกร็งหน้าท้องกลับมา เป็นยังไงบ้าง
ก็คิดว่าจะเบา
ง่ายๆลูกบอลในเรื่องง่ายๆ
ไม่เบาเลย แต่ละท่า
จริงเหรอ
ใช่ และอย่าง3ท่าเนี้ย หนูต้องทำกี่เซตกี่ครั้งบ้างอะคะ
กี่เซตกี่ครั้งก็คือแนะนำก็คือ
ใช่ค่ะ
3-5 เซตเราเลือกเอาที่เราทำไหว
ค่ะ
นะครับท่าก็คืออย่างท่าแรกก็10 ถึง 15 ใช่ส่วนท่าที่2ที่3เราทำเป็นซ้ายขวาต่อเนื่องแนะนำเป็นสัก10ขึ้นไป
10 ถึง 15 ค่ะ 10 ขึ้นไปนะคะ
ใช่ถ้าแข็งแรงแล้วคือเราสามารถทำได้เรื่อยๆเพราะว่าจริงๆมันเป็น free weight บวกกับตัว
อืม ค่ะ
body weight ของเราเอง
แล้วพี่อาร์ตคิดว่าอย่างลูกบอลอย่างเงี้ย นอกจาก3ท่านี้แล้วมันยังมีท่าอื่นที่เรายังสามารถใช้ได้อีกไหม เหมาะแก่การซื้อไหมอะลูกบอลอะ
เหมาะกับการซื้อไม้ต้อง
ค่ะ
อุปกรณ์ฟิตเนสคือก็ดูพูดตรงๆเลยนะ
ค่ะ
เอาตรงๆเลยนะ
อ่ะ
ถ้าซื้อมาแล้วไม่ใช้ครับ ซื้อพับแกะกาบ
แรงมาก อาจเอาไว้นี่ไง เดาะเป็นบาสเลย
อ๋อจริงๆคือถามว่ามันมีหลายท่าที่มีประโยชน์เราซื้อมาแล้วเราใช้
ค่ะ ค่ะ
โดยทั่วไปเดี๋ยวนี้มันมี คู่มือให้มาแล้ว
ค่ะ
ตามท่าหนึ่งในนั้นอ่ะมันมีคู่มือแถมมาอยู่แล้วว่าออกอะไรได้บ้างอันนั้นคือพื้นฐานที่เขาแนะนำแต่ว่าเราก็หาตามคลิปวิดีโอ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ในอินเทอร์เน็ตทั่วไปหาได้หมดเลย
ก็คือนอกจาก3ท่านี้ก็ยังสามารถออกได้อีกสำหรับใครที่ไม่มีลูกบอลติดบ้าน ก็ควรไปซื้อนะคะ
ใช่
จะได้มาออกกันหลายๆท่า
รู้สึกยังไงบ้างครับน้องแคทหลังจากที่ได้ออกกำลังกายไปแล้ว
ตอนนี้ ท้องแข็งมากไม่รู้ว่าท้องอืดหรือไม่รู้ว่าออกกำลังกายเมื่อกี้พี่อาร์ต
มันเป็นการเน้นหน้าท้องนิดนึงก็คือทั้งแนวกลางและแนวข้างของลำตัว
ถึงว่าสิเก่งไม่พอนะเก่งยันแบบต้นคอแบบโอ้โหเก่งทั้งตัว
จริงๆต้องไม่เก่งคอนะ <laughs> ถ้าท่าที่ถูกต้องก็เก่งเฉพาะตัวมัดกล้ามเนื้อที่เราบริหาร
เอาเหรอ <laughs> แต่เก่งหมดเลยอ่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวพอออกวันนี้ไปแล้ว3ท่าเนี่ยพรุ่งนี้ร่อง11ขึ้นเลยปะพรุ่งนี้ร่อง11ขึ้นเลยปะ
เรากินเข้าไปเยอะเราก็ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนั้น
ก็ต้องควบคุมอาหารควบคุมไปด้วย
ต้องควบคุมอาหารควบคู่ไปด้วยแล้วก็เน้นออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ
ค่ะ วันนี้ก็จะไม่กินอะไรแล้วออกกำลังกายเสร็จก็คือนอนเลยกลับไปบ้านอาบน้ำรอนอนเลยเนาะแต่ยังไงก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเทรนเนอร์พี่อาร์ตมากนะคะ
ครับผม
ที่มาแนะนำวันนี้ค่ะและสำหรับครั้งต่อไปนะคะแคทจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปออกกำลังกายส่วนไหนหรือว่าจะพาไปทำ activity อะไรเนี่ยต้องติดตามชมกันนะคะและสำหรับวันนี้แคทขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย